งานนี่แตนมึงยอมอีหนูจ่อยโลดงานนี่
จ่อยเลย
ป้าเฮ้ย
โคตรงาม
มึงจะมาเลิศจะมาเสิร์ชเฮ้ย ไปย่างเฮ้ย
พี่ลึก ยกแขกก็จ่อยเลยงานนี้
มึงไปใช่ฮามขอดเอ้ย
เปิดเผยเลยค่ะ
ไปพร้อมกันติไป
ไหนล่ะพวกมหาเล็ก
มาหาเหล็กไปใช่แหละ โอ้ยโตโหลดแล้วจะมาหาวท่าบ้า
นั่นบอกจะเอาอะไรเรียบร้อยจะชงกันได้เอาก็ต้องเอาเว้ย
ป้าเถอะ
ไม่สวยขนาดนี้
เฮ้ย ล้างมึงบ่ซื้อมานั่งขี่กันข้ากมันเน่ามึง
เฮ้ย
เป็นยัง
มันเป็นชิว
ซิวเลย
ซิวซิวซิวสาวเฮ้ย
นี่เปลี่ยนเกิบ บ่ได้เอาแป้งมาว่า บ่ได้เอาแป้งมาทาเนาะ
แบงมา
บ่ได้ถือมา
เจ้าค่ะ
โอ้ยไปขี่ฮิตเด้
หนู เบิ่งอ่ะกระโปรงมึงดึงเลยจังหน่อยหนึ่ง
ดึกเลิก
ดึงกระโปรงเลยจังหน่อยหนึ่งมึงเอาส่งมึงขึ้นเนี่ยส่งตัวนี้ขึ้น แป้งแป้งให้มันเนี่ยเออเอาขึ้นจักหน่อยเอาขึ้นจักหน่อยส่งทางหนึ่งมันมันมันจากอนาโพด มึงอย่าดึงลงเอาขึ้นจักหน่อย
เออเอาผับขึ้น
พับขึ้นจักหน่อย เออนี่อันนี้มันจะไปขลาดจะส่งขายาวขาสั่นนี่เนามึง
ขึ้นนี่หรอ
เออ ไปยางนั่ง อย่าอันนั้นก็ได้อย่าอย่าอย่าป้ากันเด้อ เออตื่นเต้น เออแบบนี้ยังไข่เนาะ นะหนู
ดีกว่าตอนแรก
โอ้ยเออ
ว่าที่ว่าสิส่งมา
มันคือบ่ใส่อาส่งเฮ้ย
นะพี่อยู่ส่ง
โอ้ยมึงน่าจะใส่ส่งมันน่าจะเข้ากับเสือ อันนี้กระโปรงมันจากอนาโพดมันสั่นขึ้นแห้งโพด เออ
ได้กระโปรงสั่นสั่น
เอฟซีมันซื้อหายได้
โอ้
ไม่แต่ว่า
ยังบ่สมาไว้ถ้าพวกนั้นน่ะ
มีมีอยู่ส่ง
ฟ้าเอ้ยเบิ่งหมู่เด้อร้อยเด้อ มึงอย่าจากมึงอย่าจากซุปเอื้อยเด้อ
อ่าก็บ่ไม่นั่งรถของชื่ออยู่
โอ้ยยางเลย
ไว้มันหาบ่เห็นมันฉันไปโรยเล่ผู้เดียวบ่
โทรศัพท์
เอออะไรพี่
อ้าวมายังเท่านี้
เออ
คุณเจ๊อยู่ไหนจะหน่อยตามข่าว
ว่า
เออ
หายไม่เท่า
เออเข้าไปหาเส้น
เราป่ากระไปแล้ว
แน่
อู้ย
รถบ่ได้อยู่ใกล้เนาะโอ้ยถ้าแม่ลงมาได้ลงมานี่ก็ได้ลง
บ่มันอยู่หันแหละมันแจ๋พออยู่หันมันดีแล้วปะ
แย่เพื่อจะมาฮอด
เออมันแหย่เดี๋ยวหมู่สิว่าทางกระตีบก็ยังแหลนมา
ขึ้นได้
เออปะ
น้องยางบ่
พอเท่าเมื่อไรเห็นเขาพอได้ฮีบเขาอันอาเอื้อยบ่เขาเจ้าสิเมื่อเขาเจ้าเก็บมาในวงน่ะทงบักไงนี่เจ้าก็เก็บเอาเฮ้ย บ่สิเมื่อแล้วก็เก็บเอา
เก็บเอาเลย
โอ้ยเขาเจ้าเก็บเอาทงบักไงหิวเมื่อ
นี่ก็เอามือเขาเอามือกูมือ
อือ
เอาเขากินเนี่ยมันจะยากนะ
เฮ้ยจอยเก็บซอยเหล้าเด้อเฮ้ยบ่สิเมื่อ
ไปวางเดียววงกระหลอก ตรงความความไปอะไร ทางไปชื่อน่าเอ็นมันวงกระหลอกจิ้งหรีดเอ๊ะ
มาอีกแล้ว
มาถ่ายยังไง
อืมมาก่อนลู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  ป้าโถไอ้สมาแม่นกระดกกระดอแท้บักหำ
เอาอีกที่ดงนะ
เอาอีกคนหนึ่งไหม
พอดีแหละซื้อนี่แหละซื้อไปนั่งกินซื้อไปตั้งซื้อยัง
เอาไปเอาเขาวงได้ มาหอดมันกับผ้าเขานี่เลย
ไป
ตามมันซะ
ไปเฮ้ย
วันนี้เขาจะเอาไปจากไหนเลย ไปปลาไปบนไหน
บ่ไปยังหิวไปโลดหัวหาสัตว์มากุ้งไงเนี่ยหาสัตว์มากุ้งได้ เนาะบ่ไปยัง
เอ็มลอยมันเอาเขาไปกันหมดที่พี่น้องเขาจัด
เอ็มลอยเอาไป
ใช่อีหนวดด้วยค่ะ หายอีกแล้วอีหนวดหาย หาแน่ใช้นางแตนน่ะ
แจ๊ดไปได้อีกแล้ว แจ๊ดก็เสียอีก
เอ้า
เป็นหอดวงดนตรีหรือว่า
อีแตนเด้
มักเสียเต็มหมดแหละ ผู้คนชาวบ้านหลังถามมึงลูกสาวมันอยู่ไหน
ลบลบไปเบิ่งดูห่ะ
ลูกสาวแล้ว
ให้มันถ่าเฮาอยู่วงกันนะผู้ว่า หาได้น่ะ หาได้ผู้ผู้ผู้ลบไปเอาน่ะผู้
โพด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 
มาฮอดแล้วก็ถิ่มมันดึกกระถึก
เป็นอะไร
ที่มอลูกสาวเจ้าเนี่ยรักษาลูกสาวคนเดียว
อืม
ไปนำ
เฮ้ย นักร้องกายมึงหั่นน่ะนักร้องอีเดามึง
สาวเดียวบักสาว
ไม่ใช่
ไปไป
มา
แล้วก็ลำพูนเป็นยังนะ คนลิเกเนี่ย
เออ มันบ่เห็นบ่หำ บ่เห็นหมู่มาไปยืนถ่าแล้วแห้งแล้ว
ไปนะ
ป้าคนน่ะนะ
หลาย
มา
ขาวแห้ง
พี่น้อง กุย มาดามของฉันพี่น้อง มาดาม มาดามจ๋าอ้าเฮ้ยกูว่าสิบอกให้มึงอันยืมมัคคารามึงมาปัดตาอยู่ อันนี้เสือมึงซื้อกับกูนะ
อะไรนะ
บ่แม่นเตซื้อ
ซื้ออยู่ห่างนี่
เอาบ่แม่นมึงซื้อกับกูอยู่ปากซองติ
แล้วก็ต้นอยู่แล้วนี่
อันนี้
อืม
มาดามมีมีเงินจักมีเงินเท่าไหรเฮ้ยมื้อนี้มาดาม
เขายมย้ายร้อยหนึ่ง
โอ้ยายให้ร้อยหนึ่งเออมึงเอาเสือคุ้มไปอีก
อืม จะยังหนาวเลย
แจ้งแท้ๆพี่น้องสิพามาดามกลับมื้อนี้ โอ้เลิศขนาดเลย ไปเฮ้ย
กว่าเขาแล้วหรอป่ะ
อืมเข้าแล้วแล้ว มาดามนี่แต่หนังในพี่น้องแต่งโต้ขนาดนี้เป็นหนังนอกขี้ฝุ่นจับผู้ยันมาดามหมุนอมอยู่ออบอยู่
อืม
โอ้มามาดามมีเงินเนาะร้อยหนึ่งเหลือมากเอาคือบ่พายกระเป๋าตัวนั้นซะเฮ้ย
บริพายได้เลย
มึงก็เอากระเป๋าเก่าไป
เออบ่เป็นหยัง ทำ
โอ้ยหนาวเมื่อเช้าชีชมพูต้นพี่ผัดซื้อให้นะกระบอกมันจังเลิศ
ขอขอน้ำยาย
อ้าเธอว่ามันสุดยอด
ใช่เป็นเออ
อืม มันไฮโซว่ะ มึงแต่งตัวงามกว่ากูอีกเนาะ